สวยทุกต้น สวยทุกต้น มีแต่ลูกสวยๆ นี่ ถือว่าลงมาเก็บไปมั่ง นะคะ แต่อยากให้ชมนะคะ ผลงานโสมแดง ทั้งหมด 60 ไร่นะคะ พี่เยาวลักษณ์ที่อยู่สระแก้ว มีหลายที่หลายแปลง พาชม คร่าวๆนะคะ ถือว่าสุดยอดประทับใจ นะคะ โดกทุกต้นจริงๆ ค่ะ ชึบชึบ ไม้ค้ำไว้ แสงกำลังจ้าเลย อยากให้ท่านได้เห็นบรรยากาศ ชึบ ดูใกล้ๆ ค่ะ เยอะมากค่ะทุกท่าน เยอะมาก เนาะได้ชมบรรยากาศด้วยกัน แต่ละล็อกแต่ละล็อก ไม่แพ้กันเลยค่ะ ดูช่อเนี่ย ชึม นะคะ เห็นอย่างชัดเจน พวงใหญ่ช่อใหญ่ นะคะ ดกมากๆ เดี๋ยว จะนำลำไยจากสวนผลงานของโสมแดงไปฝากทุกท่านนะคะ สุดยอดจริงๆ